เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าเราหมุนเวลากลับไปให้ร่างกายเราเด็กขึ้นได้ มันจะดีแค่ไหน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องในหนังวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามีงานวิจัยล่าสุดชิ้นหนึ่งกำลังจะบอกเราว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ คำถามก็คือ มันเป็นไปได้จริงเหรอที่จะทำให้ร่างกายเราเด็กลงไปถึง สอง ปี โดยใช้เวลาแค่ สอง เดือน โอ้โห ฟังดูเกินจริงไปมากเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กันครับว่า มันอาจจะเป็นไปได้จริง ๆ และนี่ครับคือผลลัพธ์ที่ทำเอาหลายคนต้องอ้าปากค้างเลย ลองดูที่กราฟนี้นะครับ กลุ่มที่เข้าร่วมโปรแกรมเนี่ยอายุชีวภาพลดลงไปเกือบ สอง ปีเต็มๆ ในขณะที่กลุ่มควบคุมที่ใช้ชีวิตตามปกติ กลับแก่ขึ้นอีกประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด ปี โอ้โห เท่ากับว่าแค่ สอง เดือน สอง กลุ่มนี้ อายุร่างกายต่างกันไป สาม ปีกว่าๆเลยนะครับ แล้วไอ้ผลลัพธ์ที่มันดูเหมือนมายากลเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังงานวิจัยที่น่าทึ่งชิ้นนี้กันเลย ก่อนอื่นต้องบอกว่างานวิจัยนี้เนี่ยเขาทำกันจริงจังมากนะครับ เป็นการทดลองแบบสุ่มและมีกลุ่มควบคุม ซึ่งในวงการแพทย์ถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดเลย เขาทำในกลุ่มผู้ชายสุขภาพดี สี่สิบสาม คน อายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปี เป็นเวลา แปด สัปดาห์ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่ได้ใช้ยาหรือเทคโนโลยีอะไรล้ำๆเลยนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตล้วนๆเลย ทีเนี้ยสิ่งที่เขาวัดกันเนี่ยมันไม่ใช่อายุตามบัตรประชาชนนะครับ เขาเรียกว่าอายุตามหลัก epigenetics เอ่อ มันคืออะไร พูดง่ายๆ มันคืออายุที่แท้จริงของเซลล์ในร่างกายเรานะครับ มันจะดูจากรูปแบบการทำงานของ ดี เอ็น เอ ที่เรียกว่า methylation ซึ่งไลฟ์สไตล์การกิน การนอนของเราเนี่ย มันไปเปลี่ยนรูปแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันคือตัวชี้วัดความเสื่อมของร่างกายจริงๆเลยครับ เอาละครับ มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันแล้ว แล้วต้องกินอะไรล่ะ ถึงจะย้อนวัยได้ นี่คือหลักการข้อแรกเลยครับ การเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายอย่างถูกวิธี พื้นฐานที่สุดเลยนะครับ คือผักใบเขียว โปรแกรมนี้เขาบังคับเลยนะว่าต้องกินผักใบเขียวเข้มอย่างพวกผักโขมหรือเคลเนี่ยวันละสองถ้วย แล้วก็ต้องมีผักตระกูลกะหล่ำอย่างบรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกอีกสองถ้วยทำไมต้องเป็นผักพวกนี้ ก็เพราะว่าพวกมันเต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะไปช่วยดูแล ดี เอ็น เอ ของเราโดยตรงเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากสีเขียวแล้ว เขายังให้กินผักหลากสีอื่น ๆ อีก สาม ถ้วยต่อวันเลย นึกภาพตามนะครับ แครอท บีทรูท พริกหวาน แต่มีข้อแม้เล็กน้อยคือให้เลี่ยงมันฝรั่งขาวกับข้าวโพดหวานไปก่อน และก็เสริมทับด้วยเมล็ดฟักทองกับเมล็ดทานตะวันอย่างละ สี่ ช้อนโต๊ะ พร้อมกับตับ สาม มื้อต่อสัปดาห์ แล้วก็ไข่อีก ห้าถึงสิบ ฟองต่อสัปดาห์ครับ และนี่คืออีกหนึ่งพระเอกของงานนี้เลยครับ สารที่เรียกว่าโพลีฟีนอลเขากำหนดให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยต้องเลือกกินอาหารในกลุ่มนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่างทุกวันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ โรสแมรี่ ขมิ้น กระเทียม หรือจะดื่มชาเขียวชาอู่หลงก็ได้ สารพวกนี้มันสุดยอดตรงที่มันเหมือนมีพลังไปพูดคุยกับยีนของเราโดยตรงเลยแหละครับ เพื่อให้ครบถ้วนนะครับ โปรแกรมนี้ก็ยังรวมโปรตีนไร้มันที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กรัมต่อวัน แล้วก็ใช้ไขมันดีๆ อย่างน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอก จะเห็นเลยว่าเขาเน้นอาหารจริง ๆ จากธรรมชาติล้วนๆเลยครับ เอาล่ะ พอรู้แล้วว่าต้องกินอะไร ทีนี้มาถึงคำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือ ต้องกินเมื่อไหร่ นี่คือหลักการข้อที่ สอง ครับ การให้เวลาร่างกายได้พัก มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ เขาบอกว่าความหิวเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยสามารถเอาชนะความแก่ได้ คือแนวคิดนี้นะครับที่เป็นหัวใจเลย การปล่อยให้ท้องเราว่างบ้าง ให้มันมีเสียงร้องเบาๆ บ้างเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเองครับ น่าทึ่งมาก แต่ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเรากำลังพูดถึงความหิวเชิงกลยุทธ์นะ ไม่ใช่การอดอยากสองอย่างนี้ต่างกันฟ้ากับเหวเลย ความหิวที่พอดีพอดีเนี่ยมันจะไปเปิดสวิตช์ยีนชะลอวัย กระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ ซึ่งก็คือเป้าหมายของการทำ intermittent fasting นั่นแหละครับ แต่ถ้าอดอยากจนขาดสารอาหารเมื่อไหร่ อันนั้นคือทำร้ายร่างกายล้วนๆเลย แล้วต้องทำยังไงล่ะ จริง ๆ ง่ายกว่าที่คิดมากเลยครับ ในงานวิจัยนี้เนี่ยเขากำหนดให้มีช่วงที่ไม่กินอาหารแค่ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน คือไม่กินอะไรเลยหลังหนึ่งทุ่ม แล้วก็ไปเริ่มกินอีกทีตอนเจ็ดโมงเช้า แค่นี้เองครับ เป็นวิธีที่ไม่โหดเกินไป ใครๆก็เริ่มทำได้ แน่นอนครับว่าเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอาหารอย่างเดียวหรอกครับ มันยังมีเสาหลักสำคัญอื่น ๆ ที่คอย support ให้โปรแกรมนี้ได้ผลเต็มที่ด้วย มาดูกันครับว่ามีอะไรอีก นอกจากเรื่องกินแล้วนะครับ ยังมีอีก สาม เสาหลักที่ต้องทำควบคู่กันไปเสมอ นั่นก็คือ หนึ่ง. การออกกำลังกาย สอง. การนอนและ สาม. การจัดการอารมณ์ครับ ทั้ง สาม อย่างนี้ทำงานประสานกันเพื่อส่งสัญญาณดีๆ ไปถึง ดี เอ็น เอ ของเรานั่นเอง ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ โปรแกรมนี้เขาก็ไม่ได้ให้ไปหักโหมอะไรเลยนะ เขาแนะนำแค่ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ โดยเน้นความหนักระดับเบาถึงปานกลาง หรือที่เรียกว่าโซน สอง ถึง สาม ก็คือระดับที่เรายังพอคุยเป็นประโยคได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องถึงกับหายใจหอบ เรื่องการพักผ่อนนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ต้องนอนให้ได้ขั้นต่ำคืนละ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ และมีอีกอย่างที่น่าสนใจมากเลยคือ เขากำหนดให้ฝึกหายใจเพื่อผ่อนคลายวันละ สอง ครั้งด้วย ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ นาที เพื่อช่วยจัดการกับความเครียดโดยตรง ซึ่งเจ้าความเครียดนี่แหละครับ ตัวร้ายที่คอยทำลายเซลล์เราเลย และทั้งหมดที่พูดมานี่นะครับ มันอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่เรียกว่า Nutrigenomics ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่มันคือการศึกษาว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันส่งผลต่อการทำงานของยีนของเราได้ยังไง อาหารทุกอย่างในโปรแกรมนี้ถูกเลือกมาอย่างดีเลยครับ เพื่อที่จะไปสั่งให้ ดี เอ็น เอ ของเราทำงานในโหมดอ่อนเยาว์นั่นเอง พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราลองมาสรุปหลักการสำคัญสำคัญทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวส่วนตัว ที่เราทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้กันดีกว่าครับ มาทวนพิมพ์เขียวสู่ความอ่อนเยาว์กันอีกครั้งนะครับ หลักการง่ายๆแค่ สี่ ข้อเอง ข้อแรกเติมเชื้อเพลิงให้ถูก ก็คือเน้นพืช โปรตีนดีไขมันดี ข้อ สอง พักและย่อย ก็คือเว้นช่วงกินอาหาร สิบสอง ชั่วโมง ข้อ สาม เคลื่อนไหวสม่ำเสมอ ตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ และข้อสุดท้าย ฟื้นฟูให้เต็มที่ นอนให้เกิน เจ็ด ชั่วโมง แล้วก็จัดการความเครียดทุกวัน แค่นี้เลยครับ สาระสำคัญที่สุด หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ทุกอย่างที่เราเลือกทำในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเอาเข้าปาก เวลาที่เรากิน หรือวิธีที่เราใช้ชีวิต มันคือการส่งคำสั่งที่ทรงพลังมาก ๆ ไปยัง ดี เอ็น เอ ของเราโดยตรงเลยนะครับ นั่นหมายความว่าจริง ๆ แล้วเรามีอำนาจในการควบคุมนาฬิกาชีวภาพของตัวเอง มากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าวันนี้จะให้เริ่มทำอะไรสักอย่าง แค่อย่างเดียวเลยนะ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น สิ่งนั้นจะเป็นอะไรครับ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดในวันแรกหรอกนะครับ แต่แค่การเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ สักอย่าง มันอาจจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับสุขภาพของเราในระยะยาวเลยก็ได้ครับ